พิ่งเจอเขาไปเมื่อเมื่อตาก่อนที่ว่าจะมาเล่นกับพี่เนี่ย
อ๋อ ไอ้
ไปดูบีดีกว่า
นี่ก็นี่กาแฟ
เอ้ยดูเอดีกว่า
ใช่ไหมนี่ชื่อนี่กาแฟใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ใช่
เนทแหละอ่านเนทใช่ไหมหรือว่าอ่านอะไรวะแค่แค่นั้นอะ
ในกาแฟนะพี่
ใช่เหรอคนไทยเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันมันเขียนว่าเนท โอ้เกิน
เออ
โอ้คุมไม่อยู่
<laughs> เราจะปล่อยน้องเราจะยืนยืนดูน้องน้องตายนะครับ
ไม่นะพี่อย่าทำอย่างนั้น
<laughs>
ไปแล้วไม่อยู่แล้วพี่พี่เรามันมีคนเข้ากลางแล้วรู้สึกรู้สึกเหมือนมีคนหลุดมา
อยู่คนเดียวไง
พี่นั่นไง ในในเอพี่ตัวหนึ่ง
เหรอเห็นไหมว่าพี่
ใช่ใช่
ตาย
ผมตายแล้วในเอตัวหนึ่ง นั่นแหละพี่ แต่ตัวนี้ก็แรงอยู่นะ สามเอาปะ แรงสามแปดไม่ก็สามเก้าถ้าจำไม่ผิด
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ถ้ามึงยิงไม่ได้นี่คือควายมากเลือดเต็มร้อยจน เลือด แทบติ่งหมายิงตายเนี่ย
นั่นเดี๋ยวพี่ ผมแรงคนหนึ่ง
<laughs> ตัวนั้นเหรอ
ใช่ เคยมีอยู่เลือดร้อยโดนเขา headshot งงเลย
อันนั้นมันเรื่องปกติมันฟุก lucky shot เมื่อกี้อันนั้นน่ะ ไหนเล่ามาทางพี่กับพี่สิ
หูระเบิด แหม
อุ้ยโหปลดชีพพี่เฉยเลย โลแล้วโลแล้วโลแล้วขึ้นไปเลย กอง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 
มีแค่นี้อ่ะพี่เอ้า พี่ไม่บอกผม
ก็บอกว่ากองแล้ว
ไม่ทันแล้ว โอเคเพื่อนคาราละเหมือนจะมีคนหลุดอ่ะพี่ อ่าเน็ตไม่ดี
โอ้ยไปยกตี้เลยวะครับฝั่งนู้นนะชัวร์ ไปเกือบหมดตี้แล้วอะ เห็นไหมพี่มีฮาโลวีนด้วยในห้องเห็นเปล่า
นะ
ในที่พื้นอะ
อ๋อ
ใส่มายังใส่เปล่า
ไหน ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่มาหรอ
ผมใช้อะไรอยู่วะ มันพ่นสเปรย์ยังไงนะพี่ P ป่ะตัวไหน Y
พีตัวพีตัวพี
ไม่ใช่ E G อ่ะแล้วผมไม่ได้ใส่สเปรย์มา
ตัวพีคน
น่าจะหมดอายุไปแล้ว โอเคพี่ B
ฮะ
B ตัวหนึ่ง B B เพื่อนมันฆ่าไปแล้วตัวหนึ่ง น่าจะมีอีกมั้ง มอมเมอร์ดาว ดาวอยู่กับเพื่อน เอ้ยมีคนใครขีดไม่นะฮะ ไปพี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจัดการมัน
อยู่นี่ เออนั่นแหละ
โอ้ย
หก
ยิงไม่เกือบ ไม่รอดนะผมเมื่อกี้นี้สายโคตร
พี่เล่นทนายละ ซื้อมาต้องเล่นหน่อยสิหมื่นต้องหมื่นหนึ่งเนี่ยอุตส่าห์อดหลับอดนอนเพื่อเล่นเกมนี้เนี่ย
ๆโอ้โห อะไรอื่นดีกว่าไม่ฟังผม
ไม่ชอบอะไร้สาระน่ะ เหลือไปเยอะอันเนี้ย เนี่ยดาวลูกเงินสวยจะตาย
มันสวยนะพี่แต่มันเล่นยากอยู่
ไม่ยากหรอก เนี่ยยิงตรงเป๊ะเลยเนี่ย
กลางพี่กลางเต็มเลย
สายหนึ่ง
ของพี่เออกลางตัวหนึ่งพี่แถวแถวท่ออะพี่
ไม่รู้
ตัวหนึ่ง มากลางแล้วพี่มากลางแล้วเล็งลองเลย ระวังนะพี่ หายไปไหนแล้วล่ะน่าจะขึ้นท่ออะ
ยู บี เฮ้ยพี่ระเบิดพกว่ะ
โอ้โหเพื่อน ปืนทางมายิงอย่างนี้เลยอะ
เอ้าขึ้นไม่ได้ละสัตว์ เนี่ยขึ้นได้ละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่นะเอเอเอาเฟอร์ฟอยเอาเฟอร์ฟอย
อันฟ้าไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้ถ้าพี่ถ้าพี่เอาไอ้นี่มานะมันตายแน่นอนนี่คู่หูนี่หว่าทางคู่เลยอ๋อ ไม่ใช่แคนชื่อท้าสิบเก้านี่หว่า
อืม
เล่นทา
แต่ว่าใช่เพิ่งเห็นเนี่ย สวยอยู่
ต่อ ตัวเติมเนาะ
เอาเรื่องอยู่นะ
แล้วเรื่องอะไรพี่ก็ที่สองอ่ะ
ที่หนึ่งครับ
มันอยู่ใต้ใต้ชื่อพี่ทุกวันอะไม่อะไรไปละ อย่างนั้นมันอยู่ใต้ชื่อพี่อะนะ นี่ยังไง
ดูถูกกันอย่างนี้เลย
ใช่มันอยู่ใต้เท้าพี่อะนะ
โอ้โหผมต้องไม่ยอมแล้วเดี๋ยวโดนโดนหยาม
ก็หลาย บอกพี่ก็ได้มาแล้วบอก กลางหนึ่งกลางหนึ่ง ยูบียูบีน่าจะไปบีแล้ว
ได้ตัวหนึ่ง
สวย
ไปไหนหมดวะได้อยู่กลางไหมพี่
มีกลางยิงอยู่ในบีอยู่ในบีน่าจะอยู่ในบี
โอ้เป็น
ตายปะ
ไปตัวหนึ่งพี่ตรงท่อ
โอเค
โอเคฟรีหนึ่ง
เข้าบอมเลยเข้าบอมเลย
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
ใจหมดเลย
อะไรครับเนี่ยตอน
อยู่ก็เข้ามา
มาตอดกูทำไมเนี่ย ยืนทำไมยืนเฉยๆทำไมเล่าทำงานสิ ไอ้เหี้ยมึงจะสโมกทำควยอะไรวะ
ทำแล้ว มันสโมกมันจะวิ่งเข้าไปตรงสองไงพี่
ไม่พี่สไนไงมันมันมันบังเรดาร์เว้ยควันนะ
อ๋อ มันก็ตายแล้ว
โอ้ขึ้นมายิงกูพอดีเลย
คิดตัวหนึ่ง
บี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  บนบนบนบันไดตรงบันไดมีตัวนึง
โอเค
สวย
มีฟรีไหมไม่มี
ยิงคนหัวดิเนี่ย ไม่เจ็บละ
คาได้อะไรพี่ไอ้แคลนทานเนี่ยมันก็ได้อยู่นะ
อืม มันยังอยู่ใต้ชื่อพี่อยู่ <laughs>
ไอ้มันก็ขึ้นมาแล้วไม่นาน ไม่แน่ เฮ้ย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 
นั่นมันยิง ตายนั่นไง
โอ้ ตายกันวะ
มันก็ยังอยู่ใต้ชื่อพี่อยู่ดีนะ
เฮ้ยหลุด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 
มา <laughs>
ไอ้เขาเลยผมหลุดแล้ว
ไม่นะ เป็นเทนไอเตะหรือเปล่า
แป๊บนึงพี่แป๊บ หนึ่งแป๊บหนึ่งอยู่ก็หลุดเจ๋เลย
ไม่ใช่เป็นเทนไอเตะใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไอเตะ เจ้าเก่งเกินไปไงล่ะ
อยู่หลุดเจ๋
ฮะ
ไอเกตหรือเปล่าพี่หรือว่าอะไร
ไม่เตะเอาหลุดจากเกมเฉยๆหลุดธรรมดา
อยู่ก็หลุดเจ๋เลยงงเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ตายหนึ่ง โอ้ บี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  ก็ยังอยู่ใต้ชื่อผมอยู่ดีอะครับ
ไม่นะก็ผม หลังใจ
อ้าวมีเก็บเอเคด้วยเว้ย มึงควายเอ้ย
นั่นไงเชื่อมต่อใหม่
ทำไม
หลุด
เอาไม่เห็นอีกไม่เห็นอีก
มาแวว อ่ามาช้าไป ไม่
เฮ้ยคะแนนเท่าเดิมเลยนี่หว่า
Matching.
เฮ้ยคะแนนเท่าเดิมเลยเหรอ
อะไรพี่เอาเดิมเอาเดิมดิมันจะหายก็ไม่ได้แล้ว
ไปเอนะไปเอนะ
เอ๋พี่โอเคโอเคเขาเอ
ปาเน็ตโยนเน็ตไปโยนเน็ตไป
มันจะตายกันหมดเลย
ผมเพื่อนปาหมดเลย ได้
อ๋อ นิ่งไปแล้วจ้า
ไม่เห็นยิงเหรอวะ
สวยพี่ วิ่งผ่านกันเลยเหรอเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ใช่ไหม สวยครับสวย เฮ้ยสกอร์จะนำหมอไม่ได้วะไม่ได้วางระเบิดได้โอ้ตายแล้ว
อ้าวผมเป็นแต้มมาล่ะ <laughs>
เอออะไร
Planting C four
เนี่ย
I'm out.
Guard this area.
เฮ้ยอีกแค่ห้าสิบแต้มพี่ก็นำแล้ว
อืม นั่นไงนั่นไง ไปครับ
อยู่
ทำแล้วไม่นะ
Mission complete.
<laughs> อี
Tag reload.
นี่เราแข่งอะไรกันแข่งแต้มเหรอ
Change.
ใช่ใช่เราแข่งแต้มกันอยู่
อืม
แต่สกอร์ผมอะสิบห้าครับไอ้น้อยกว่าด้วย
ไม่เกี่ยวหรอก
<laughs>
มันอยู่ที่การวางซีโฟ
เฮ้ยเขาไปบี เขาไปบีเขาไปบี โอ้ยระเบิด
ตายหนึ่ง
Secure your bomb device.
เฮ้ยไปกันหมดไม่ได้โอ้เพื่อนอะไรกันครับเนี่ย ตายว่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่นะ พี่ซีโฟไปดูมันหน่อยมันเริ่มเหลือหนึ่งแล้วน่ะ เดี๋ยวมันตาย
Our C four is planted. Keep watch.
โอ้โห ยิงลงคำกำแพง
ยังไงเนี่ย อ่ามันมันมันหลุดแล้วนะ เฮ้ย
หลุด
อ่ะ หลุด
Bomb was defused.
สวยละ
Mission failed.
หึ
Tag reload. Mag change.
มันแหลกพี่มันแหลก
เว้ยเลขสวยอะพันหกอะแต่พันหกเลขสวยจังเลย
อืมไม่ยอมเลย ตัวหนึ่งนะกำลังขึ้นไปนี้โอเคเป็นค่า เฮ้ย ไปเลย
มันแย่งกันตัวเดียวเลยนะ
สู้สู้ ไปเลย
You're the only survivor in the field.
เอา ไปเลยครับเจ็บตัวหนึ่งครับไปเลยมาได้ตัวหนึ่งพี่ระวังนะมันมุมขึ้นมา สวยสวยสวยพี่สวย สวย ว้าว ถึงจะเป็นเลย
โธ่
มึงช็อต masterpiece แล้วเนี่ย
I absolutely knew we'd win this match.
ฮะ
มึงช็อต masterpiece แล้วเนี่ย
ใช่ ลูกหมดพอดีเลยเว้ยสับปืนนึกว่าจะตายซะแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ชนะก็ถือว่าดีแล้วแมวแวววับ
หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งกรุ๊ปสอง อะไรวะกูก็กรุ๊ปสองตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ได้ทาวเดี๋ยวไปซื้อ เอ็ม สี่ ดีกว่า
หาอะไรนะ
ไอ ไอเนี่ยพี่เงินเงินบิตคอยอ่ะไอเงินบีอ่ะ
บี เอส
เหรียญ บี เอส นะพี่เออ
เหรียญบัสมันเลยคือมันคือเรียกว่าแบบเหรียญ Black Squad มันจริงๆอะ
เออฮะเหรียญ บี